สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาทดสอบนะครับระหว่างเสียงไมค์ครับที่เราซ่อมไปเมื่อกี้ กับ power นะครับ S 900ครับ
ทดสอบทดสอบ1 2 3 4ทดสอบ
นะครับก็คือต่อเข้าตรงนี้นะครับ input นะครับเราเอาจากช่องไมค์นะครับผม ข้างหลังไมค์เข้า input ของ power ครับแล้วก็ test ทีละข้างครับผมพอดีผมมีลำโพงแค่ตัวเดียวครับ test ทีละข้างครับเพราะว่า power ตัวนี้คือดังข้างเดียวครับเราทำการซ่อมแล้วนะครับตอนนี้คือการ test เสียงเฉยๆนะครับผม เราจะรู้ได้ไงว่า power ดีหรือไม่ดีครับเวลาเราเปิดมานะครับระบบค่ายใหญ่แบบนี้นะครับก็คือเปิดปุ๊บรีเลย์2ตัวนี้ต้องดังนะครับถ้าไม่ดังก็แสดงว่าพังอยู่นะครับผม ถ้าไม่ดังแต๊กต่อกันก็แสดงว่าใช้งานได้ปกติครับผม ระบบ protect เขาดีครับ Royal นะครับ อันนี้สองข้างเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test กันครับว่าข้าง ขวาดีหรือไม่ครับเร่งขึ้นไปแล้วครับผม
ทดสอบทดสอบ1 2 3 4ทดสอบชื่อ1 2 3 4ทดสอบทดสอบ
โอเคขวาดีนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองข้างซ้ายครับ <coughs> ข้างซ้ายเราก็ต้องย้าย Input นะครับผม Input มาไว้ฝั่งนี้แล้วก็ย้าย ลำโพงครับ ไว้อีกฝั่งครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะงงครับว่าทำไมไม่ดังลืมย้ายสายลำโพงครับผม แล้วเราก็มาหมุน volume ครับ หมุน volume ครับผม ขึ้นครับสักบ่าย 2 โมงครับผมแล้วก็ test ดูครับ
ทดสอบทดสอบชื่อ
แสดงว่า power รุ่นนี้ดีแล้วนะครับผมซ่อมผ่านแล้วนะครับแล้วก็ไมค์ตัวนี้ก็ผ่านแล้วนะครับ เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยครับผม ทำการปิดครับ รีเลย์ก็จะดังครับเวลาเราปิด โอเคครับมีแค่นี้ครับสวัสดีครับ